สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอออมมาอยู่ที่ศูนย์ความงามสโรรักษ์สาขาเสรีไทยค่ะ ศูนย์ความงามสโรรักษ์สาขาเสรีไทยนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่เดียวกับสำนักงานใหญ่เลย เป็นสถานที่ที่ให้ศูนย์ความงามทั่วประเทศได้เข้ามาเรียนรู้กันนะคะ สถานที่ตั้งก็อยู่ใกล้ๆกับสวนสยามนะคะ มีห้างอมรินีห้างแฟชั่นไอแลนด์นะคะ ใครที่เดินทางมานะคะ ก็สะดวกมากๆเลย วันนี้นะคะเราจะพามาชมกันเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ ก่อนเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์กันก่อนเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขามีป้ายศูนย์ความงามสะอาดนะคะ HSBC ด้วยนะ เข้ามาแล้วนะคะที่เนี่ยสะอาดแล้วก็กว้างขวางมากเลยค่ะ เขามีมาตรการการรักษาระยะห่างด้วยนะคะ ใครที่พาผู้ติดตามมาหรือว่ามีเพื่อนมาเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเขามีโซฟานะคะ นั่งรอบริการได้ แล้วก็มีแอร์เย็นๆนะคะ มีจุดชาร์จแบตมีฟรี Wi-Fi แล้วก็มีน้ำดื่มให้บริการด้วยนะคะ จุดแรกที่ให้บริการนะคะก็คือตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์นะคะที่จะมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยให้คำปรึกษาคุณลูกค้าค่ะสำหรับผู้เชี่ยวชาญสาขานี้นะคะก็คือพี่หนูแดงนะคะ ซึ่งมีประสบการณ์การดูแลปัญหาสิวฝ้ากระมามากกว่า 15 ปีนะคะ พี่หนูแดงเนี่ยเขาก็จะตรวจวิเคราะห์นะคะ ปัญหาผิวหน้าของคุณลูกค้าค่ะ แล้วเขาก็จะแนะนำคอร์สหรือว่าทรีทเมนต์ที่เหมาะสมนะคะ กับคุณลูกค้าแต่ละคนค่ะ นี่นะคะขั้นตอนการให้บริการทรีทเมนต์นะคะ เวลาในการทำทรีทเมนต์แต่ละครั้งเนี่ยนะคะ ก็ไม่เกิน 1 ชั่วโมงค่ะ ที่สำคัญนะคะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ คอยให้การดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เรียกได้ว่าอุ่นใจแล้วก็สบายใจมากๆเลยค่ะ